ด่วนอีก 6 วันรับชมปรากฏการณ์ธรรมชาติคืนวันที่ 14 ธันวาคมต่อเช้าวันที่ 15 ธันวาคมนี้ สว่างวาบเป็นลำแสงพาดปีกรากากลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วริพรลุงพิลาชัยทาง Facebook วันจันทร์ที่ 8 ธันวาคมในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตาม ในด้านของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ที่ออกมาโพสต์ เชิญชวน ในด้านของการรับชมปรากฏการณ์ธรรมชาติที่จะเกิดขึ้น ในช่วงดึกคืนของที่ 14 ธันวาคม ต่อในช่วงเช้าของที่ 15 ธันวาคมนะครับ จะเป็นปรากฏการณ์อะไรนั้น รวมถึงการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 8-9 ธันวาคม เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นนั้นมินจะพาไปดูในด้านของปรากฏการณ์ธรรมชาติที่พูดถึงกันนะครับ คือคืนที่ 14 จนถึงรุ่งเช้าของวันที่ 15 ธันวาคม 68 จะเกิดปรากฏการณ์ฝนดาวตกเจมินิ หรือฝนดาวตกดาวคนคู่ อัตราการตกสูงสุดประมาณ 120 ถึง 150 ดวงต่อชั่วโมง และมีศูนย์กลางการกระจายตัวของฝนดาวตกในกลุ่มดาวคนคู่ ในโอกาสนี้แอดมีตำนานที่จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับกลุ่มดาวคนคู่ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนสปาร์ตา อันรุ่งเรือง มีราชินีนามว่าลีดา ผู้ให้กำเนิดบุตรชายฝาแฝดคลาสเตอร์ และพอลลักซ์ คลาสเตอร์ถือกำเนิดจากท้าวทินดารุส กษัตริย์แห่งสปาร์ตา มนุษย์ผู้มีพละกำลังและมีใจกล้า ส่วนพอลลักซ์นั้นเป็นโอรสของซุส เทพเจ้าแห่งสายฟ้า ทำให้เขาเป็นลูกครึ่งเทพ มีพลังวิเศษเหนือคนทั่วไป แม้ทั้งคู่จะมีสายเลือดต่างกัน มีความถนัดในวิชาคนละแบบ พอลลักซ์นั้นมีความสามารถในการต่อสู้ ส่วนคลาสเตอร์เก่งกาจในการควบคุมม้าเป็นอย่างมาก แต่ทั้งสองก็เติบโตขึ้นด้วยความผูกพันที่แน่นแฟ้น ชนิดที่ไม่เคยแยกออกจากกันเลย อยู่มาวันหนึ่ง ทั้งสองได้รับเชิญให้ไปงานแต่งงานของลินซัสและไอดัส ซึ่งเป็นเพื่อนในสมัยที่ออกเรืออาโกไปชิงขนแกะทองคำ เพียงทั้งสองพบเจ้าสาวของเพื่อนเก่าทั้งสองก็เกิดตกหลุมรักขึ้นมา และวางแผนฉุดเจ้าสาวมาเป็นของตนเอง ทั้งคู่ได้ลงมือทำตามแผน โดยคลาสเตอร์เป็นคนพาเจ้าสาวขึ้นม้าแล้วหนีไป ส่วนพอลลักซ์จะต่อสู้กับเจ้าบ่าวเพื่อไม่ให้ตามคลาสเตอร์ได้ทัน อย่างไรก็ตามคลาสเตอร์ไม่สามารถพาเจ้าสาวหนีพ้นไปได้ จึงเกิดการต่อสู้ระหว่างทั้งสี่คนขึ้น คลาสเตอร์ฆ่าลินซัสตาย แต่ต่อมาก็พลาดท่าให้กับไอดัสจนตาย เมื่อพอลักซ์เห็นว่าคลาสเตอร์ถูกฆ่าตายก็โกรธแค้นมาก และฆ่าไอดัสจนตายไปด้วยอีกคน ในการต่อสู้ครั้งนี้จึงเหลือเพียงพอลักซ์ผู้เดียวที่รอดชีวิต พอลักซ์เสียใจเป็นอย่างมากนะครับ จนอยากจะตายตามคลาสเตอร์ไป แต่ก็ทำไม่ได้ เนื่องจากพอลักซ์นั้นเป็นลูกครึ่งเทพ จึงทำให้มีชีวิตเป็นอมตะ พอลักซ์จึงเดินทางไปหาเทพซูสบิดาของตน เพื่อขอให้ซูสทำให้ตัวเองตายตามไป หรือไม่ก็ทำให้คาสเตอร์ฟื้นคืนชีพ และเป็นอมตะเหมือนกับตนเอง เทพซูสเห็นใจลูกมาก จึงบอกกับพอลักซ์ว่าข้าจะทำให้คาสเตอร์ฟื้นคืนชีพและเป็นอมตะ แต่มีเงื่อนไขว่าในระหว่างที่คนหนึ่งอยู่บนโลก อีกคนต้องอยู่ในยมโลก สลับกันคนละ6 เดือน แม้เงื่อนไขจะโหดร้าย แต่ทว่าเพื่อให้ได้อยู่ร่วมโลกเดียวกันอีกครั้ง พอลักซ์ก็ยอมรับโดยไม่ลังเล แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ซูสเห็นว่าความรักของสองพี่น้องมั่นคง ไม่เคยเสื่อมคลาย แม้ต้องผลัดกันลงมาสู่ความมืดมิดแห่งยมโลก และกลับขึ้นไปสู่แสงสว่างบนโลกก็ตาม จึงประทานพรให้ทั้งคู่ขึ้นไปเป็นกลุ่มดาวบนท้องฟ้าที่ชื่อว่ากลุ่มดาวคนคู่ กลุ่มดาวประจำจักรราศีเมถุนส่องสว่างอยู่เคียงข้างกันในยามค่ำคืนตลอดกาล ในทางดาราศาสตร์กลุ่มดาวคนคู่เป็นกลุ่มดาวจากราศีที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ และยังเป็นกลุ่มดาวที่เป็นศูนย์กลางการกระจายตัวของฝนดาวตก นั่นก็คือฝนดาวตกเจมินิกส์สำหรับผู้ที่สนใจรับชมฝนดาวตกเจมินิกส์หรือฝนดาวตกดาวคนคู่ในปีนี้ สามารถรับชมปรากฏการณ์นี้ได้ในคืนที่ 14 ถึงรุ่งเช้า 15 ธันวาคม 68 กลุ่มดาวคนคู่จะขึ้นจากขอบฟ้าทางทิศตะวันออก เวลาประมาณ 20 นาฬิกาเป็นต้นไป ฝนดาวตกจะปรากฏให้เห็นเป็นลำแสงวาบพาดผ่านบนทั่วท้องฟ้าเป็นบริเวณกว้าง ดูได้ด้วยตาเปล่าในพื้นที่มืดสนิท ซึ่งปีนี้เป็นช่วงที่ไร้แสงจันทร์รบกวน ตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาถึง 2 นาฬิกา 30 นาทีนั้น เหมาะแก่การสังเกตการเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณที่มาจากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับ ส่วนการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 8-9 ธันวาคม 2568 กันนะครับ ซึ่งในวันนี้และวันพรุ่งนี้ 8-9 ธันวาคม บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวและลมแรง ส่วนภาคเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า จากบริเวณความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ภาคใต้ตอนบนและทะเลจีนใต้ ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลสุขภาพ จากอากาศที่หนาวเย็นลง ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่จะเกิด จากอากาศที่แห้งและลมแรง ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง จากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทย พัดปกคลุมภาคใต้และพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 2 เมตร อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ชาวเรือขอให้ระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน ส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้ไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ดีถึงปานกลางจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้นรวมทั้งมีฝนเกิดขึ้นบางพื้นที่ในช่วงนี้นะครับ ภาคเหนือ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าฝนเล็กน้อยบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 17-21 องศาสูงสุด 29-34 องศายอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดต่ำสุด 6-13 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 15-20 องศาสูงสุด 30-33 องศาบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวต่ำสุด 11-15 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 18-23 องศาสูงสุด 31-34 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาสูงสุด 32-34 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาและสูงสุด 32-34 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้าตอนบนของภาคฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20ส่วนมากนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาและสูงสุด 30-33 องศาตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรและตั้งแต่สงขลาลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนร้อยละ 10ส่วนมากจังหวัดพังงากระบี่และตรังอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาและสูงสุด 32-34 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรดังนั้นขอทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิดหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ